สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในช่องอาเต๋าสอนการใช้งานรถฟอร์ดนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาทำความรู้จักกับเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล นะครับกระบะหัวเดี่ยวนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล ของเราตัวนี้นะครับ ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันมีความพิเศษยังไงกันนะครับไปไปดูกันครับ และนี่นะครับคือเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล นะครับกระบะหัวเดี่ยวตัวเตี้ยของเรานะครับ อ่าเรามาดูกันครับว่าเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล ตัวนี้นะครับทำไมผมถึงต้องมาแนะนำมันนะครับ มันดียังไงมันมีดีขนาดไหนนะครับ ด้านหน้านะครับสังเกตจะเป็นอ่า กระจังหน้านะครับ สีดำด้านนะครับ พร้อมกันชนสีดำด้านนะครับ ให้ความดุดันนะครับ พร้อมกับไฟนะครับ multi-reflector นะครับผมเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ สว่างไสวนะครับ สวยงาม นะครับผม นี่เลยครับ อ่าเดี๋ยวเราเปิดฝากระโปรงให้ดูนิดนึงแล้วกัน อยากเห็นว่าฝากระโปรงมัน มันดียังไง นะครับ และนี่ครับเห็นไหมครับ นี่คือตัวเตี้ยหัวเดี่ยวนะครับ แต่ว่าเขาให้ โช้คฝากระโปรงมาให้ด้วยนะครับ อ่านะครับ เปิดปิดง่ายครับ มีโช้คอัพนะครับ ไม่หนักอีกต่อไปนะครับผม สุดยอดเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แรงมากนะครับตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับเล็กประหยัดน้ำมันนะครับ แต่แรงม้าค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ ให้เป็นล้อกระทะนะครับ ขอบ สิบหก นะครับผมอ่าเหมาะกับการบรรทุกนะครับ เหมาะกับการบรรทุก อ่าไปดูใกล้ๆครับผม ระบบเบรกนะครับเป็น หน้าดิสนะครับ หลังดัมนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็นี่เลยครับ แก้มข้างนะครับ กระจกนะครับ มือจับนะครับ เป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับ อ่ามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ กระบะ ใหญ่มากครับ กว้างจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ กระบะมีความยาวถึง สองพันสามร้อยสิบเจ็ด มิลลิเมตรเลยนะครับ โอ้โห ยาวมากนะครับ สองร้อยสามสิบเอ็ด เซนนะครับ สองเมตรกว่านะครับ มีความลึกกระบะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ เป็นกระบะที่น่าจะลึกที่สุดในทุกยี่ห้อแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ของเรานี่คือใหญ่ยาวนะครับ แล้วก็ขนได้เยอะนะครับ ความจุอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ลูกบาศก์เมตรนะครับ โอ้โห นะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ รวมถึงนะครับ ตัวนี้นะครับ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล หัวเดี่ยวของเรานะครับ สเปคเดิมๆนะครับ สามารถบรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะครับ นี่คือไม่ต้องเอาไปทำอะไรเลยนะครับ เดิมๆก็ หนึ่งจุดสาม ตันแล้วครับ เรามาดูช่วงแหนบนะครับ แหนบด้านล่างนะครับ ระบบแหนบด้านล่างนะครับ เป็นแหนบห้าชั้นนะครับ บนสามล่างสองนะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ นี่นี่ผมส่องให้ดูครับนี่ครับ บนสามล่างสองนะครับ รองรับการบรรทุกหนึ่ง หนึ่งจุดสาม ตันนั่นเอง โอ้โหนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในนะครับ นี่ครับนะที่เห็นนะครับ นี่มีกุญแจนะครับ ผมเอากุญแจให้ดูก่อนนะครับ กุญแจตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ ผมเคยรีวิวไปหลายครั้งแล้วนะครับ กุญแจตัวนี้นะครับ เรียกว่ากุญแจ immobilizer นะครับ อ๋อเป็นกุญแจที่ปลอดภัยมากนะครับ คือมันจะมีชิปฝังอยู่ด้านในนั่นเองนะครับ อ่า ถ้ามีคนขโมยไปปงไปปั๊มเนี่ยครับ มาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมีชิปอยู่นั่นเองนะครับ เป็นกุญแจ immobilizer นะครับ เป็นกุญแจแบบเข้ารหัสนะครับ ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ดูภายในครับ ภายในตรงนี้นะครับ นี่มีระบบ central lock นะครับ มีระบบ central lock นี้ตัวนี้แต่ตัวนี้กระจกยังเป็นมือหมุนนะครับ หัวเดี่ยวนะครับ กระจกยังเป็นมือหมุนอยู่นะครับ แล้วก็นี่ครับ ภายในครับผมดูข้างล่างครับ อ่านะครับ เบาะเป็นให้มาเป็นเบาะหนังนะครับ นะครับ เป็นเบาะหนังเลยนะครับ อ่า อ่า เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อ่านะครับ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็เข้ามาอยู่กันภายในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ดูไฟหน้าจอหน่อยเป็นยังไงนะครับ นะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอ dot matrix นะครับ อ่า เห็น อ่า เข็มไมล์ชัดเจนนะครับผม นะครับ วิทยุนะครับที่ให้มานะครับ เล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะครับ รวมถึงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ โอ้โห เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะ ฟังเพลงจากโทรศัพท์มือถือก็ยังได้นะครับ ตัวนี้นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ มีระบบมีช่อง power outlet นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ หนึ่ง ช่องนะครับ มีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี นะครับ หนึ่ง ช่องนะครับ ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ ใช้ชาร์จแบตก็ได้นะครับ หรือสามารถใส่เพลงจาก ยู เอส บี นะครับ ฟังเพลงจาก ยู เอส บี ก็ได้เช่นเดียวกันกัน ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ที่เห็นเป็นรูๆตรงนั้นนะครับ อันนั้นคือช่อง เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อ่าสำหรับเชื่อมต่อสามารถฟังเพลงได้เหมือนกันนะครับ ครบครันจริงๆนะครับ เราสำหรับระบบ Entertain นะครับ มาดูที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยสังเกตเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถควบคุมทุกอย่างได้โดยที่เราไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลดเสียงเบาเสียงนะครับ ปิดเสียงหรือเวลาเชื่อมต่อโทรศัพท์มีการสามารถรับสายและวางสายได้เลยนะครับ ตัวนี้ด้านบนก็สามารถเชื่อมต่อเพื่อควบคุมจอด้านซ้ายได้จากพวงมาลัยนะครับ จากปุ่มตรงนี้นะครับ ส่วนด้านขวานะครับ สามารถควบคุมหน้าจอ หน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ ตรงกลางนะครับ จากตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยเลยทีเดียวนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย power แบบไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบชดเชยการส่ายพวงมาลัยนะครับ สังเกตว่าเบามากนะครับ นี่ผมจับสองนิ้วนะครับ ผมหมุนได้เลยนะครับ นี่รถจอดอยู่นะครับ นะครับ ตัวนี้ให้พวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ให้ระบบความปลอดภัยมาอีกนะครับ มีทั้งถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ มี เอ บี เอส ด้วยนะครับ มี อี บี ดี นะครับ ระบบกระจายแรงเบรกก็มานะครับ ครบครันจริงๆนะครับ ระบบความปลอดภัยครบถ้วนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Ranger เอ็กซ์ แอล นะครับหัวเดี่ยวตัวเตี้ยของเรานะครับเหมาะกับการบรรทุกนะครับเหมาะกับผู้ใช้งานนะครับในหลาย ๆ รูปแบบนะครับรถสเปคเดิม ๆ นะครับก็สามารถเอาไปบรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันนะครับ ที่ผมอยากแนะนำตัวนี้นะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับพิเศษสำหรับรถ เอ็กซ์ แอล หัวเดี่ยวของเรานะครับปกติแล้วรถรุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับโปรพิเศษที่สุดเลยนะครับตอนนี้ครับเราขายเพียงนะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเองเท่านั้นนะครับโอ้โหกระบะนะครับเครื่อง สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับหาไม่ได้แล้วครับสำหรับกระบะที่ดีที่สุดอย่างนี้นะครับ ยังไงนะครับเพื่อนๆท่านใดที่เห็นแล้วสนใจนะครับว่า ชอบนะครับอยากรู้ข้อมูลอยากรู้อ่าโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมเข้าไปกด ถูกใจนะครับหรือกดติดตามนะครับช่องอาเต๋าสอนใช้งานรถฟอร์ดด้วยนะครับยังไงวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ